ครับ น้อง ทั้งประเทศนะครับ และก็เพื่อนสมาชิกเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน กราบสวัสดีป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อน อาธรรมรัตน์นาสาชาติ และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ก็ รวมๆไปเลยแล้วกัน รวมทั้งท่านธนเกต วิจิตรรุ่งอรุณประธาน CEO ของบริษัทสมัยไลฟ์ออนไลน์จำกัด นะครับ แล้วก็ทีมข่าว ตำรวจและท่องเที่ยวนะครับ ที่ติดตามผมอยู่รวมทั้งบก.ข่าว ท่านพลนนครนะครับ ก็ยังเฝ้ามองว่าการเดินทางของพวกเราจะไปอย่างไรนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยดูแลสอดส่อง ต้องแจ้งพี่น้องก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับ ผม ทาง เสียหายวันนั้นน้อง ชื่ออะไร
ชื่อกฤษดาผ่องแผ้วครับ
กฤษดาผ่องแผ้วที่ โดนจับดำเนินคดีเนี่ยสองครั้งแล้วสำหรับสน.บางบัวทอง
ใช่ครับ
ครั้งแรกก็คือพามาที่โรงพัก
ใช่ครับ
กรณีที่น้องขี่รถโดยไม่มีใบขับขี่
ใช่ครับ
นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้พาตัวมาปรับที่โรงพัก ปรับวันนั้นเป็นเงินเท่าไหร่น้อง
1,000 บาทครับผม
1,000 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มาอีกเที่ยวหนึ่งก็คือมาร่วมกับธีระไซน้อย
ใช่ครับ
นะครับก่อนที่จะเข้ามาที่ ของเขาเนี่ย ได้รับแจ้งจากใคร
ก็ได้รับแจ้งจากใครได้เห็น พี่ธีระไลฟ์สดอยู่
ครับ
ครับผมก็เลย อยากจะมา
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของทางเพจเราครับผม
ครับ
แล้วก็อยากจะมาหาไขข้อข้องใจด้วย
ครับ
ว่าวันนั้นผมถูกปรับไป 1,000 บาท ใช่ไหมฮะด้วยข้อหาภาษีขาดแล้วก็พรบขาดใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาดูรถของตำรวจ ขาดเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือว่ากฎหมายเมื่อมันบัญญัติขึ้นมา
ครับผม
นะครับคำว่าห้ามก็คือห้ามมิให้ผู้ใด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตำรวจมีอำนาจจริงแต่ถ้าชี้คนอื่นผิดตัวเองก็ต้องผิดด้วยใช่ไหมฮะเนื่องจากว่ารถตำรวจเองก็ไม่ได้ชำระภาษีประจำปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนมากตำรวจจะอ้างว่าเป็นรถเช่าก็ไม่เกี่ยวนะครับ
ก็ไม่เกี่ยวครับผม
เพราะฉะนั้น <coughs> คำว่ารถเช่าเนี่ยผู้เช่าต้องดำเนินการให้เรียบร้อยถึง
ใช่ครับ
จะเอามาให้หน่วยงานราชการเอามาใช้
ครับ
แต่มันก็คนละฐานความผิดนะครับอย่างผมอธิบายกับพี่น้องประชาชนมาตลอดว่า ถ้าตำรวจเอาไปใช้ ผู้ใช้ที่นำรถไม่ชำระภาษีประจำปีนะครับไปใช้ในทางฐานความผิดก็จะอยู่ในพรบ รถยนต์นะครับของกรมการขนส่งพรบขนส่งนะครับว่า มาตรา6นะครับวงเล็บ2หรือวงเล็บ3นะครับ ก็คือห้ามนำรถที่ยังไม่ชำระภาษี ไปใช้ในทางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตำรวจเอาไปใช้ในทางความผิดมันก็อยู่ที่คนที่ขับออกไปใช้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะตามล่าหาความจริงกันนะครับ ว่าการปฏิบัติ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ กลุ่มดังกล่าวนะครับ ผิดหรือถูก นะครับ ส่วนผู้เสียหายหลักของเรานะครับ ก็ไม่พ้นนะครับ
สวัสดีครับธีระสายน้อยครับ
ธีระสายน้อย
ถึงที่สุดครับ ไม่มีคุยสู้อย่างเดียว
นะ
ไม่ต้องมาประนีประนอมไม่ต้องมายุ่งกับผม
ก็ส่วนหนึ่งก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตไหมธีระที่ ได้เดินเข้าในห้องขังหรือมุ้งสายบัว
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก เพราะว่าอดีตการมาก็ไม่เคยปฏิบัติตัวที่เป็นคนชั่วกับสังคมมาตลอด
ไม่เคยครับ
ครับ แต่ลงไปถ่ายทอดสดในครั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามีประชาชนคน จะเป็น พี่น้องนะครับผู้ประชากรแฝงหรือว่าประชากรที่ตัวจริงเสียงจริงที่อยู่ในบางบัวทอง ได้ร้องผ่านไปยังธีระไทรน้อยก็เลยลงมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องเราดูว่าการปฏิบัติอย่างนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีขั้นตอนมีระเบียบหลายๆอย่างที่ธีระไทรน้อยเองพอมีข้อมูลและก็พอมีความรู้อยู่บ้าง ก็เลยลงไปซักถามวันนั้นนะครับ พอ
จริงๆแล้วไม่ได้เจตนาจะเก็บภาพด้านบนแต่ว่าเห็นน้องเขาโดนชาร์จ โดนบุกเข้าชาร์จผมไม่ลงไม่ได้ผมต้องลงต้องไปช่วยเขา ครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ
ก็ถือว่าธีระเองมีความรับผิดชอบมากแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงก็คือเนื่องจากว่าน้องเข้ามาร่วมด้วย ถ้าเป็นคนอื่นก็คงทิ้งน้องไปแล้วนะครับ
ทิ้งไม่ได้
เพราะฉะนั้นการสะบัดตูดหนีเนี่ยธีระทำได้ในชั่วโมงนั้นแต่ปรากฏว่าธีระก็ไม่ทิ้งเพื่อน นะครับก็ลงไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเอา <coughs> สมุดมาใช่ไหม
ครับพี่สมุด
นี่ครับสวัสดีครับ
สมุดมา เอาหวัดดีนะกล้อง
สวัสดีครับสมุดครับ
อันนี้ก็เป็นคนบางบัวทอง นะครับจริงๆบ้านเกิดอยู่แถวไหน
ครับ
ขอนแก่น
ครับ
ขอนแก่นนี่เว้าเล่าได้ปะ
พอเล่าได้เหรอเนาะเว้ยให้พอเล่าเหรอเนาะ
เอาเว้าถึงพี่วินัยจำพรมึงเนี่ยเว้าถึงมึงคือหอดไหนย่ำ
คุณวินัยเด้อมาเด้อมาเบิ่งกันมาเนี่ยอยู่บางบัวทองเพี่ย
แปลด้วย
คนขอนแก่นเด้อเนี่ยเว้าอยู่นี่เด้อ
คนอิตาลีผมไม่รู้
คุณวินัยจำพรเนาะเห็นลูกบ่เห็นหน้า นั่นจะเทีย
โอ้เห็นหน้าเป็นคนรูปหล่อเป็นคนหักเมียเพื่อนน่ะ
พี่สมุดก็อยู่ใกล้บ้านเมียผมแหละ น้ำทองด้วยกัน
แล้ว
ก็
ผมไลน์ไปอ่านดูไลน์ยัง
ยังไม่ทันอ่านเพราะว่า
โอเค เดี๋ยวเรานั่งก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปโรงพัก เดี๋ยวเราอธิบายความให้พี่น้องเราทราบก่อนนะครับ ว่าวันนี้
เรามาทำอะไรกัน
เนื่องจากว่าเมื่อครั้งแรกนะครับ เมื่อครั้งแรกที่ธีระไซน้อยและเพื่อนถูกจับ แล้วก็นำตัวมาที่โรงพักเอามาทำบันทึกจับกุมที่พักนะครับ ก็ได้ชั่วโมงนั้นเราติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับ ติดต่อป๋าเกรียงไกรก็ถามว่าได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังเหมือนกับมันจะไม่ทันเหตุการณ์ ผมก็เลยถือเอาว่าก็เลยใช้ต้องหาวิธีเอาธีระออกมาก่อนนะปรากฏว่าสัญญาณมันตัดครับ สัญญาณตัด ก็คือชั่วโมงนั้นก็เลยให้ธีระเอาโฉนดที่ดินจะเป็นรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็รวมแล้วมูลค่าก็เป็นชื่อของธีระนะครับ ก็เอามาประกันตัวก่อนเพื่อความต้องการของผมหรือชั่วโมงนั้นก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ธีระและเพื่อนต้องถูกขังข้ามคืนนะครับก็ได้เอาโฉนดวาง แต่วันนี้เรามีนัดหมายเนื่องจากว่าหนึ่งเราติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้ แล้วและได้ประสานงานกันเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับรวมทั้งป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนด้วยอะไรต่อมีอะไรนะครับป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติที่ลืมไม่ได้เลยคือพี่โสพลนาวาอากาศโทโสพลสมเภาเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้
ติดภารกิจ
ติดภารกิจแล้วท่านมาไม่ได้วันนี้เราได้จำนวนเงินมานะครับ อันนี้จะเอาไปวางแทนโฉนด เพื่อธีระไซน้อยจะได้เอาโฉนดไปทำนิติกรรมอย่างอื่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราเดินทางขึ้นบนโรงพักกันเลยนะครับจำนวนเงินก็ 40,000 บาทนะครับ ตามที่เราได้พูดคุยกับทางผู้กำกับไว้นะครับ
ครับ
ได้ธีระจะได้เอาโฉนดจำนองหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่อย่าให้หลุดนะ
ครับ
โอเค <laughs> ถ้าโฉนดหลุดนี่ช่วยไม่ได้
ถ้าหลุดผมก็หัวหลุดด้วย
เออ
เมียเอาตาย
เมียเอาตายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปตามดูนะครับ ที่บางบัวทองครับ สถานีตำรวจบางบัวทองนะครับที่สถานีตำรวจบางบัวทอง
ชั้นสองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแจ้งพนักงานสอบสวนเขาไว้ก่อน ว่าสิ่งที่เราต้องการมานะครับ
ดีว่าพี่
สวัสดีครับผู้กองครับ พอดีเจอผู้กองข้างล่างพอดี ก็ กองภพใช่ป่ะครับ ก็เป็นฝ่ายคดี จะมาเปลี่ยนในนี่ครับ เอาโฉนดออก ต้องทำพนักงานสอบสวนคนที่เจ้าของคดีอยู่ไหมท่าน ติดต่อมาให้หน่อย หยุด ผู้กองไปเที่ยวไหนครับ อยู่โรงพัก
ผมมาไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ ข้างบนผมขึ้นไปก็ไม่มีคน ไม่มีคน
อ้าว แล้วพนักงานสอบสวนไม่อยู่เลย
วันนี้ไม่ได้ขึ้นเวรแล้วหรือเปล่า
อันนี้ห้องหัวหน้าจราจร เอ้ย ห้อง ไม่ใช่ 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 รองผู้กำกับจราจร อันนี้ห้องใช่ไหม เอ้ย หัวหน้าฝ่ายสอบสวน ห้องนี้ใช่ไหม พันตำรวจโทนี่ใช่ไหม น้อง
อย่าถ่าย อย่าถ่าย วันนี้ไม่สวย
ไม่ใช่ คือคำพูดน้องใช้ได้อะ คือเวลาเนี่ย เห็นน้อง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตพบท่านหน่อยละกันนะครับ ไม่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้นะครับ พันตำรวจโทสมุทรนะครับ เกตยานะครับ เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน แต่ไม่มีคนอยู่นะครับ ห้องว่าง ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่มีคนอยู่ น้อง ติดต่อให้หน่อยดิ ติดต่อให้หน่อย ฮะ เดี๋ยวท่านก็เข้ามาใช่ไหม ลองเอาโทรศัพท์ใครกดเบอร์ดิ เดี๋ยวผมจะคุยเอง กดเบอร์ กดเบอร์ตามนี้นะครับ ไอ้เราประชาชนผู้เดือดร้อนนะครับ มาพบเจ้าหน้าที่ อันนี้เบอร์โทรของหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ เดี๋ยวเผื่อผู้หลักผู้ใหญ่ทางเราอยากจะติดต่อท่านบ้าง ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้วแต่ยังไม่ได้รับ
นะ ผมกำลังคุยกับหัวหน้านะครับรอง ฮัลโหลครับท่านรองเหรอครับ ครับผมผมอยู่ที่โรงพักท่านนะครับ ครับถูกต้องนะครับ ไม่ใช่แล้วท่านอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในโรงพักครับ ได้ครับได้โอเคครับผมครับผมสวัสดีครับ พอดีท่านล้างถ้วยกาแฟมาทีละมาขึ้นมาห้องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำเรื่องเอา นะ ผู้กองครับ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหถือตังค์เยอะแยะขนาดนี้
ก็นี่ไงก็ทำเรื่องให้มันเป็นเรื่องมันก็ต้องเอาตังค์มาคืนดิเอามาประกันตัวดิ
อ๋อ
ใช่ไหม
ได้ได้
เออ
นู่นที่เดิมที่เดิมชั้นเดิมผมมาแลกกับโฉนดใช่ไหม
ที่ ใช่ครับ
ชั้นสองแหละพี่ที่ท่านผู้กำกับสั่งเลย
ได้ได้ครับขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามาคุยด้วยเพราะว่าผมต้องไปเอาโฉนดเพื่อนผมคืนก่อน เนาะเพราะท่านบอกว่าท่านล้างกาแฟก่อน นะ
ไปธุระ
อ๋อวันนั้นบอกไปธุระใช่ไหม
น้องบอกไปธุระ
อ๋อ เดี๋ยวเราถ่ายหน้าเราดีกว่า ถ่ายหน้าเรา อ๋อพอดีผมกลับอยู่ ห้องสอบห้องคดีนะครับ ผู้กำกับอยู่นะครับ
เขาเรียกนะคำสั่ง
เดี๋ยวนะ
คำสั่งตล เวลา save ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นใน อัปโหลดในสารนิเทศใช่ไหมเราก็โหลดมาเราก็กดหาชื่อเรา อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรานั่งเฉยๆจะหาชื่อไม่ได้
ตอนนี้ต้องเดี๋ยวท่านเดี๋ยวมันต้องรอพนักงานสอบสวนมาใช่ไหม ผมจะเอาตังค์มาเปลี่ยน
คุณจะถามอะไรเดี๋ยว
ผมจะเอาตังค์มาเปลี่ยน เอาโฉนดออกครับ
อ๋อจะเปลี่ยนสัญญาประกัน
ใช่ครับ
เปลี่ยนสัญญาประกันต้อง
ใครทำเอกสาร
เดี๋ยวรอผู้กองกล้องครับเนี่ยตัวนี้เลย
รอผู้กองกล้องนะ
แกไปไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับ
ได้ครับได้ ไปออกไปตำรวจให้ออกข้างนอก
เป็นไงพี่
แล้วก็คนนั้นเขาเดินเข้า เราไปขอไอ้นั่นก็ห้องจราจร
ฮะ
ใบไม่ใช่ของห้องจราจร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทีละขั้นตอน
เอานี้ให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวไปคุยกับ หัวหน้าพนักงานสอบ
เนี่ยที่
ฮะ
เนี่ยที่จะเรียกแลกใบไอ้นั่นน่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่างไปทำ
ธุระเขาอยู่
ไม่เป็นไร
เมื่อวานนี้เฮียเป็นคนฝากแล้วมา ผมมาครับ
เอาเหรอ
แต่ไม่เจอกัน
เอาเหรอ
ก็เลยกลัวหายไม่กล้ารับปาก
มาเอาทีละมาเอาทีละเข้าห้องน้ำไปไหม มาเข้ามาไง ครับท่าน วันนี้
ไลฟ์สดตลอดเลยเหรอ
อ้าวไลฟ์ครับไลฟ์เพราะว่าผมต้องรายงานผู้ใหญ่
ถ้าเอาไปอะไรที่ไลฟ์แบบมันอยู่ในกรอบในเกณฑ์ก็ได้นะแต่ถ้ามันไม่กรอบเกณฑ์เราก็ต้องว่าไปตามระเบียบ
ครับ
วันนี้จะมาเรื่องอะไร
ผมจะมาขอ พนักงานสอบสวนวันนั้นนะครับ แล้วก็ จะมาแจ้งความเหมือนกับว่าจะมาสอบถามท่านเกี่ยวกับ รายชื่อผู้จับกุม นะครับ
เขาไม่ให้บันทึกจับกุมไป
ไม่คือบันทึกประจำวัน บันทึกประจำวันในการที่ไปตั้งจุดตรวจวันนั้นใบอนุญาตการตั้งจุดตรวจมีหรือไม่
อ๋อก็คือเรามาขอ
ครับ
ก็ยื่นก็ขอมา
ก็เนี่ยขออย่างนี้นะครับ
แล้วก็ได้ยังอ่ะ
นะครับ
เป็นวันหยุดราชการ
แล้วที่ต้องการส่วนของท่านก็คือวันนั้นลูกน้องท่านนะครับ มีพนักงานสอบสวนมีชื่ออะไรบ้าง นะครับที่เข้าเวรวันนั้น ก็ต้องการทั้งหมด
อันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าพนักงานสอบสวนที่ของเรื่องเขาก็คือ ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ อันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้สอบประคำ
ต้องเอาผมคือเอาว่าทำเนียบของท่านเนี่ยที่ทำงานวันนั้นน่ะกี่คน คือเอาอย่างนี้
ถ้าเราจะถอยอย่างนั้นนะยื่นคำร้องมาเลยนะ
เขายื่นไว้แล้วเขายื่นไว้แล้ว
ยื่นมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึง
ครับ
ยังไม่เห็น
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เซ็นรับไว้แล้ว
นั้นยื่นก็คือขอ ใบอนุญาตตั้งด่าน
ตั้งด่านเนี่ยก็ให้ตั้งด่านเนี่ยเพราะว่าเป็นเอกสารที่ให้ได้อยู่แล้ว
ครับผม อันนี้ เอาไปลงผิดหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ผมยังสงสัยว่ามันมีสิทธิ์ถ่ายผมไหมเนี่ยผมกำลังสงสัยตรงนี้
ทำไม
ถ่ายเนี่ยเราไม่ซีเรียสหรอก
ครับ
แต่ว่าไอ้เราทำเนี่ยเราสามารถถ่ายได้ตลอดไหม ถูกไหมเราจะคุยอะไรกันเนี่ยมันต้องไลฟ์สดตลอดเลยเหรอผมยังสงสัยตรงนี้อยู่เหมือนกันนะ
ครับผมครับผม
นะ
ครับ
คุณอธิบายที่คุณทำได้ไหม
ผมว่าได้ครับ
อธิบายได้
ก็ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
เราทำเนี่ยผมเห็นคุณทำหลายครั้งแหละผมก็สงสัยว่าได้ใช่ไหมไม่ได้ไปศึกษามันได้จริงไม่ได้จริง
ครับ ครับ
ได้เพราะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเหรอที่เรา
ใช่ครับปี60นะครับมาตรา35นะครับคือทำไมมันจะถ่ายไม่ได้
สอนกฎหมายกันแล้วกัน
ไม่ต้องไม่ใช่สอนครับจริงๆท่านต้องรู้กฎหมายครับ
ปี60นะ
ครับ
แล้วอีก
กฎหมายมาตรา35
35แค่นี้ใช่ไหม
แค่นั้นนะครับ
โอเคแล้วจะถามอะไรอีก
ก็คือผมจะถามว่าเนี่ยผมอยากให้นะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนลองตรวจสอบรถคันนั้นสิครับว่ามีรถจอดอยู่ใน
อันนี้ลองสั่งให้เขาตรวจสอบแล้ว
ไม่ใช่คนละคันกันครับ
คันไหนอ่ะ
เนี่ยเป็นคันที่เหมือนแท็กซี่ปลดป้าย
หรือมีรูปถ่ายให้ไหม
มีครับมีแต่เดี๋ยวตอนนี้ท่านเดินลงไปดูก็เห็นดูที่ว่าพวกผมก็จะได้ดูด้วยว่าการปฏิบัติเนี่ยมันเท่าเทียมกันไหมนะครับ
แท็กซี่นะแท็กซี่ทะเบียนอะไร
แท็กซี่ปลดป้ายครับเป็นรถบ้านแล้ว
เข้าใจว่าผมเห็นผู้กองคนที่จับทีละมาน่ะขับออกไปนะครับ
แท็กซี่ปลดป้ายสีแดงนะ
ครับผมเนี่ยจอดอยู่หน้าห้องจราจรเนี่ยตอนเนี้ย
ให้ดู
แล้วมีอะไรอีก
ก็อย่างนี้นะครับผมจะมาเอารายชื่อแล้วมาบันทึกประจำวันว่าเขาได้ลงไหมแล้วก็เอกสารการตั้งจุดตรวจวันนั้นใช้กำลังกี่นายแล้วก็มีชื่ออะไรบ้างแล้วก็รายชื่อสอบสวนเปลี่ยนเอาโฉนดออกตามที่ผู้กำกับสั่งนะครับ
เดี๋ยวแป๊บรายชื่อตั้งจุดตรวจ
เอาเป็นเอกสารครับท่านเพราะว่าผมได้ยื่น
มันไม่ใช่เรื่องงานสอบสวนอันนี้มันเรื่องธุรการแล้ว
ไอ้นั่นก็ว่าไป
พี่เจ้าหน้าที่มาแล้วหมดกล้อง
ได้ครับได้
เดี๋ยวเขาจะเอาเนี่ยเอาทีเดียวเลยได้ไม่ต้องหาพี่เรื่องอะไรนะเรื่องรายชื่อตั้งด่าน
ครับ
ใช่ไหม
และใบอนุญาตการตั้งจุดตรวจนะครับ
อันนี้
แล้วก็ไอ้ที่
ขอได้ที่ใคร
ได้ที่เจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นจุดควบคุมเนี่ยมัน
ไม่เป็นไรอันนี้
มันไม่ใช่ไม่เป็นไรตอนนี้มันอยู่ใน
จุดควบคุมคืออะไร
จุดควบคุมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่จุดบอกผ่านกล้องเนี่ยว่าเป็นจุดควบคุมของเจ้าหน้าที่ ผมอยากทราบว่าเอาอยากทราบจากท่านนี่แหละว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเปิดจุดควบคุมเองได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวต้อง เป็นต้องเรื่องจราจรเนี่ยลองตอบได้ไม่ทุกเรื่องหรอก นะ
นั่นแหละท่านตอบไม่ได้ทุกเรื่องแต่ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรไปพูดอย่างนั้น
อันนี้เดี๋ยวคุณก็อันไหนที่ไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องเรียนเข้ามาเท่านั้นเอง มัน
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้คือรถใครจะให้ตรวจสอบว่าอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับตอนนี้จอดอยู่หน้าห้องจราจรเนี่ย
แล้วก็ไม่มี ไอ้ ป้ายทะเบียนเสียภาษี
สารวัตรที่ จราจรเนี่ยที่เขาจะมาขอ ไอ้อะไรวะที่ใบอนุญาตตั้งจุดตรวจ เนี่ยเขายื่นเรื่องเนี่ยเขาจะไปเอาที่ใคร กรณีที่จับ
จราจรสิคะจราจรสิคะ ถ้าจะไปเอาเรื่องที่จราจรไปให้สุภาพ
ไม่เห็นเขายื่นเรื่องหนังสือมาแล้ว
ยื่นแล้วครับ
มาถึงก็จะลงรับเสนอผู้กำกับค่ะ
ลงรับแล้วด้วย
ช่วยตามหนังสือเรื่องนี้ให้ผมหน่อยพี่
หนังสือมาถึงที่ไหนคะมาเขายื่นแล้วเหรอคะ
ยื่นไว้วันนั้นครับ
เสาร์แล้ว
ก็ร้อยเวร
กับร้อยเวร
ผู้กองนิพนธ์เซ็นแล้วเซ็นรับแล้ว แล้วก็ดาบถ่ายเอกสารไว้ให้แล้วบอกจะเสนอผู้กำกับ
แล้วเอกสารใบนั้นอยู่ที่ไหน
น่าจะต้องถามดาบแล้วว่าดาบ
ไม่ใช่แล้วถ่ายแล้วพี่ไม่ได้เก็บเหรอ
พี่โสพลเก็บไป
ลองติดต่อพี่โสพลส่งมาทางไลน์ดิ
นี่ตรวจสอบเป็นรถอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตรวจสอบเป็น
ท่านลงมาจับวันด้วยนะว่าเป็นรถใคร
เนี่ยชัดเจนไม่มีป้ายเสียภาษี
โอเคไปถ่ายมาตะกี้นี่ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอเค
ป้ายเสียภาษี เลขทะเบียนชัดเจน
เอาไปเลยเดี๋ยวก็ส่งให้ทนาย
คุยกับพี่โสพลว่า
บันทึก
ว่าใบนั้นอยู่กับใคร
ส่งมาให้แกส่งมา เดี๋ยวผมไปตามเอกสารนั่นก่อนแล้วก็กับท่านนะผมไม่ได้มีอะไรนะ
ผมไม่มีอะไรใคร
เพราะฉะนั้นท่านจะไปบอกว่าคือ ผมมาหาเรื่องท่าน
โอ้ยผมไม่ได้คิดว่าใครหาใครหรอกคนเราอะนะถ้าเขาคิดว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะลุกขึ้นสู้ที่
ครับ
นะและไอ้คนอย่างเนี้ยผมนับถือ
เนี่ยครับผมต้อง
ผมจำได้
คือผมอยากเจอท่านรองแบบเนี้ย
ถ้าท่านอยากอะไรที่คิดว่าไม่ได้เป็นธรรมเนี่ย
โอ้โห
ท่าน ลุกขึ้นสู้เนี่ยผมนับถือ
ผมรักในน้ำใจท่านนะรักใน ชัดเจนอ่ะ ฉาดฉานด้วย
เดี๋ยวผมให้ตรวจสอบว่าลูกน้องเขาเนี่ยมันรถอะไร
ผมเห็นตัวเขาอ่ะขี่นะครับ ที่ออก จับมาวันนั้นนะครับ ไม่งั้น <laughs> ท่านรองต้องไปล็อกล้อไว้ก่อนเดี๋ยวเขาออกไปใช้
แจ้งหัวหน้ามันจัดการ สารวัตรพล ไอ้รถแท็กซี่สีแดงเนี่ยนะที่มันไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย7อะไรวะ7กไก่นหนู4977กทมให้ตรวจสอบด้วยเป็นรถของใครที่จอดหน้า
ไม่มีแผ่นป้ายภาษีครับ
เราไม่มีแผ่นป้ายภาษีนะครับ นะ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนอะไรพี่
ไม่แผ่นป้ายทะเบียนมี
ภาษี ให้ตรวจสอบด้วยหน้าห้องท่าน
แผ่นป้ายไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเรื่องอะไร
ภาษีครับ
อ๋อภาษี
โอเคนะแล้วดำเนินการไปตามหน้าที่ถ้าพบ เรื่องบกพร่อง
ครับ
โอเค
ได้
โอเค
เดี๋ยวมาหาพี่ที่ห้องเอาประจำวันมาหน่อยเดี๋ยว แล้วใครเข้า ไปเข้าเวร
โอเคเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวนั่งรอก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับเนื่องจากว่าเรา ไปนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันทีหลัง
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะ
ครับผม โอเค
มีประเด็นอื่นอีกไหม